เอกเดชาเหมกระศรีครับนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับท่านเองเนี่ยก็นั่งในตำแหน่งประธานครับประชุมผู้จัดการทีมจักรยานทางไกลสตรีนานาชาติ Tour of Thailand 2023 รายการนี้จะแข่งขันวันพรุ่งนี้วันแรก 8 9 และ 10 เมษายน เส้นทางในการปั่นคือจังหวัดระยอง 241.2 กิโลเมตรซึ่งท่านเองก็บอกนะครับว่าหลังจากที่กลับจากทัวร์บีวาเซที่เวียดนาม ตอนนี้ร่างกายของนักกีฬาทุกคนแข็งแรงจริงๆ แล้วก็พร้อมสู้เต็มที่เราเองต้องเจอทั้งเวียดนามไต้หวัน ก็มีการกำชับนะครับว่าต้องพยายามเก็บคะแนนให้ได้ เพื่อสะสมคะแนนไปโอลิมปิกเกมครับ
ก็ดีขึ้นนะฮะร่างกายต่างๆบีทก็พร้อม ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสของเวียดนามก็ส่งเหงียนทีทัศน์มา แล้วก็ไต้หวันก็เอาแชมป์โลกมาด้วย ก็ตามก็รักษาปอยให้ได้นะครับถึงแม้จะไม่ได้แชมป์ stage หรืออาจจะเก็บ IS อะไรพวกนี้มันเป็นแต้มทั้งนั้นเลย เราก็จะได้รวบรวมให้เป็นการแข่งขัน ของเราเพื่อจะเก็บแต้มไป qualify ไปโอลิมปิก
คือถ้าในอาเซียนเราอ่ะก็จะมีทั้งเวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย ซึ่งก็คือเราต้องเจอกันกับเขาแน่ๆในซีเกม ก็คือ ก็คิดแค่หนูก็คิดแค่ว่า ถ้า การแข่งขันใน Tour of Thailand ครั้งนี้ เราอยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่ หรืออันดับที่เท่าไหร่ มันก็ทำให้เรารู้ว่า ประสิทธิภาพของเราอยู่ในตรงไหนของอาเซียน แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือตอนนี้คือ ในเอเชียก็มาในเอเชียนี่คือก็มีแต่เพื่อนๆที่เราจะต้องเจอกันแน่ๆใน เอเชียนเกมก็คือ มีทั้งไต้หวันทั้งเกาหลีเนี่ยที่เรามองเห็นแล้วว่าเขาแข็งแรง ส่วนจีนนี่คือยังเป็นทีมคลับเขา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าทีมคลับนี้จะมี national team อยู่หรือเปล่า ซึ่งหนูก็มองไปในตรงนั้นว่า เราอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นการพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์น้องๆทุกคนว่าเราอยู่ในระดับไหนของอาเซียนและเอเชียค่ะ
นี่คือบีสจุฑาทิพย์มณีพันธ์นะฮะ
ครับผม
ซึ่งการแข่งขันจักรยานทางไกลสตรีนานาชาติ Women's Tour of Thailand 2023 ครับ อย่างที่คุณนัทบอกเริ่มต้นพรุ่งนี้ 8 เมษายน จะสตาร์ทจากหน้าสนามกีฬากลางระยอง แล้วก็กลับมาเข้าเส้นชัยที่เดิมครับ รอบเมือง 70 กิโลเมตร